หยุดก่อน ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
นี่เลอะหรือเรื่องแฮตาแกเดี๋ยวก็เป็นแบบพวกมันหรอก
เลอะเสื้อแกนะ
เฮ้ย แม่งเอ้ยบิลอ้าเหม็นว่ะ
อาจจะมีคนรอดก็ได้
อยู่ตรงนั้น
สวัสดี สวัสดี ไม่เป็นไรนะ แค่บาด
ปิดไฟ
เฮีย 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 เฮียพวกมันมาแล้วเฮียอะไรเนี่ย
หนีไปซะ
ชอบแบบนี้ไม่หลับอีกดอกเอ้ย
มันไว้ เอ็นไว้
พวกเรา
Merry Christmas เฮ้ย เราอยู่นี่ พวกเราไม่ติดเชื้อ ทางนี้ ไอ้ห่าเอ้ย ไปออกไป
เฮ้ยจะมีอะไรซวยกว่านี้อีกไหมเนี่ยฮะ
สู้หรือหนี สู้หรือหนีล่ะ
ถอย
ปีนขึ้นบันไดไป
ไปไปไป มาเลยเข้ามา
เราทำได้ แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราทำได้อะ
มีคนดีใจที่ข้ามถนนได้ด้วยแฮะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ทางออกจากเมืองผีเวตาไลนี่สักหน่อย